Hello students in kindergarten 3 สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาล 3 ทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ครูน้ำจะพานักเรียนไปทบทวนคำศัพท์และจดคำศัพท์กันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทบทวนกันเลยนะคะ Man M A N อ่านว่า man แปลว่า ผู้ชาย Can C A N อ่านว่า can แปลว่า กระป๋อง Rat R A T อ่านว่า rat แปลว่า หนู Hat H A T อ่านว่า hat แปลว่า หมวก เมื่อนักเรียนทบทวนคำศัพท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนบันทึกคำศัพท์ลงในสมุด ดังตัวอย่างแบบนี้เลยนะคะ ตั้งใจเขียนนะคะ
เริ่ม
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การทบทวนคำศัพท์ในวันนี้สนุกไหมคะ แต่ก่อนอื่นเลย เด็กๆ อย่าลืมจดคำศัพท์กันนะคะ และหัดฝึกท่องให้ผู้ปกครองฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ